เวอร์จิล ฟาน ไดค์กัปตันทีมลิเวอร์พูลกับชัยชนะเหนือเรอัลมาดริด 1-0 ผมคิดว่าพวกเรามีพลังงานเยอะมากๆ และพวกเขาทำงานหนักอย่างมาก เห็นได้ชัดว่าพวกเขาชนะ 14 นัดจาก 15 นัดหลังสุด พวกเขามีศักยภาพสูง เรารู้จุดแข็งของพวกเขาดีเลยทีเดียว ดังนั้นเราต้องทำทุกอย่างให้ถูกต้อง ผมคิดว่าเราเล่นตามแผนการเล่นได้อย่างสมบูรณ์แบบที่ผู้จัดการทีมวางเอาไว้ ตอนนี้อาจจะพูดได้ง่ายเพราะเราชนะ 2 นัดติดต่อกัน ในช่วงเวลาที่วุ่นวายก่อนหน้านี้ คุณต้องใจเย็นและมองภาพรวมทั้งหมด และพยายามทำแบบที่ฝึกซ้อมกันมาตลอด เกี่ยวกับการยืนหยัดต่อคำวิจารณ์จากนักวิจารณ์ ผมอยู่กับนักเตะที่อาจได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้ ถ้าคุณเป็นนักเตะของสโมสรลิเวอร์พูลและคุณแพ้ และแพ้สัก 4-5 นัด ก็จะมีคำวิจารณ์ซึ่งเป็นเรื่องปกติ แต่บางครั้งมันก็เกินจริงไป ผมคิดว่าเป็นเพราะว่าเราอยู่ในโลกที่มีแพลตฟอร์มมากมาย มีคนมากมายที่สามารถพูดอะไรบางอย่างได้ และมันสามารถถูกหยิบยกขึ้นมาพูดได้ อดีตนักเตะที่เคยเล่นในระดับสูงสุดก็เคยผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากเช่นกัน ผมอยากจะโชว์ฟอร์มเพื่อทีมสโมสรและทุกคนที่สนับสนุนเรา ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ ผมต้องการทำให้มันดีที่สุดเท่านั้น เกี่ยวกับการเก็บคลีนชีต ตอนนี้คุณคงเห็นแล้วว่าอาร์เซนอลกำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมแค่ไหน ทั้งหมดนี้เป็นเพราะคลีนชีตและพวกเขาไม่เสียประตู เรามีคุณภาพพอที่จะสร้างความเสียหายให้กับใครก็ตามที่มีโอกาสพลิกเกมได้ มันเริ่มจากเกมรับ วันนี้คุณเห็นถึงความพยายามอย่างหนักแล้ว เราต้องสู้ต่อไป วันอาทิตย์นี้จะเป็นอีกเกมที่ยาก เราทุกคนรู้ว่าฟุตบอลมันเป็นยังไง มันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ในชั่วข้ามคืน จากนั้นกัปตันฟานไดค์ถูกถามว่า คุณเจอเทรนต์ก่อนเกมหรือว่าวางแผนไว้จะต้องเจอกับเขาไหมหลังจบเกม ฟานไดค์ตอบมา ไม่นะ